ครับธงน้อย โอ้โหนี่ธงน้อย พี่โอม
ยกขาขวาไปยกขาซ้ายมันก็ถือ
ไม่เป็นไร
เจ็บก้อนมันผ่าเจ็บก้อน
เดี๋ยวไปแก้ไม่เป็นไรอย่าไปแก้ใหม่ มันผ่านไปแล้วไปปรับไปแก้
ธงน้อยเป็นยังไงมันพลาดตรงไหนมีไหม
พลาดเจ็บแขนนะครับ
เจ็บ
ผู้ต่อยชกยากเลยครับ
อ๋อยกไหนยกไหนยกไหน
เจ็บยก2ครับ
โอ้ เจ็บยกสองแต่ยังฝืนมาจนครบ5 ยกเลยนะ แต่ว่ามวยมันเบียดเบียดกันอยู่นะ
ครับ
ไปพลาด ขาดใจไหม
ก็เดี๋ยวทำฟอร์มก่อนครับ
พิกัดเท่าไหร่
ไม่หนีกันหรอกครับ
ไม่หนีกันนะ มันคู่ขี้อ่ะวันนี้เอาไม่ไร ฝาก
ยก3ก็ทำมาดีแล้วครับแต่ว่า เราเจ็บ
ก็ไปมานะ วันนี้
ยก3มาเสมอเราแล้วครับ
เราเป็นต่อ
5-4
มาแล้ว
ยกสามเป็นต่อเราเป็นต่อ
มันผมไม่มีแห้งแขน มันยก
อ๋อ
แรงแขนหมดเพราะว่าโดน
ทำไมอ่ะ
มันเจ็บแขนครับ
ไปโดนเตะใช่ไหม
โดนเตะครับเขาเตะเข้าศอก
โอ้
ยก2
ไปโดนยกสองแล้วก็ทีนี้
เข้าคอยสู้ได้เลย
โอ้
ตัวกรรมการหามไว้ หามไว้ฮะ
เอาเต็มที่แล้วเอาบอกเป็นมวยหน่อยเอาธงน้อย
ก็ไฟนี้ก็เต็มที่แล้วครับแพ้แล้วเอาใหม่ครับ
เอาใหม่อ่ะปลอบใจนะโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่